ตอนนี้หัวใจของคุณอยู่ตรงไหน มาเช็คพลังความรักตามวันเกิดกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่องของเรากันนะคะ วันนี้เรามาเช็คหัวใจของคุณกันค่ะ ในหัวข้อที่มีชื่อว่า ตอนนี้หัวใจของคุณอยู่ตรงไหน ใครที่กำลังสับสนในความสัมพันธ์ หรือใครที่แอบคิดถึงใครบางคน หรือแม้แต่ใครที่กำลังเริ่มใหม่กับใครบางคน มาลองฟังกันนะคะ ว่าวันเกิดของคุณเนี่ยบอกอะไรกับหัวใจในช่วงนี้ เราจะใช้เลขวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดมาแบ่งเป็นกลุ่มกันนะคะ ขอให้เลือกกลุ่มที่ตรงกับวันเกิดคุณ แล้วฟังด้วยหัวใจ อาจจะไม่ตรงทั้งหมด แต่เราเชื่อว่าจะมีคำบางคำที่ทำให้คุณได้มองเห็นหัวใจของตัวเองชัดเจนขึ้นค่ะ กลุ่มแรกนะคะ คนที่เกิดวันที่ หนึ่ง สิบ สิบเก้า และ ยี่สิบแปด ค่ะ หัวใจของคุณช่วงนี้เนี่ยอาจจะดูแข็งแรงจากภายนอกนะคะ แต่ภายในเนี่ยเหมือนกำลังรอใครสักคนที่เข้าใจตัวตนลึกๆของคุณ คุณเป็นคนที่ให้ความรักแบบจริงจัง แต่อยากให้เขาเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนบ้าง อยากจะแนะนำว่าอย่ากลัวที่จะอ่อนโยนก่อนเลยค่ะ บางครั้งเนี่ยความแข็งที่เราสร้างกำแพงไว้เนี่ยมันอาจจะทำให้คนที่รักเราเนี่ยเข้าไม่ถึงเราก็ได้ค่ะ กลุ่มต่อไปนะคะ คนที่เกิดวันที่ สอง สิบเอ็ด ยี่สิบ และ ยี่สิบเก้า ค่ะ คุณเนี่ยมีพลังของความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนมากค่ะ ในช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะคิดถึงใครบางคนอยู่เงียบๆ แม้จะไม่ได้คุยกันแล้ว แต่ความทรงจำก็ยังอยู่เต็มหัวใจค่ะ คำแนะนำนะคะ คือถ้าคิดถึงเนี่ยลองส่งพลังใจไปให้เขาเบาๆ ไม่ต้องทัก ไม่ต้องฝืน แค่ไม่เกลียดตัวเองที่ยังรู้สึกเพราะหัวใจของคุณค่ะ หัวใจของคุณเนี่ยมีค่ามากกว่าที่ใครบางคนเนี่ยจะทำให้มันเจ็บนะคะ กลุ่มคนที่เกิดวันที่ สาม สิบสอง ยี่สิบเอ็ด และ สามสิบ ค่ะ คุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง ในช่วงนี้เนี่ยหัวใจของคุณเนี่ยอาจจะดูเหมือนเปิดมากขึ้นนะคะ มีคนเข้าหาหรือมีความรู้สึกดีๆ มีบางอย่างเกิดขึ้นแต่ก็ยังมีความลังเลในใจ ว่าจะเปิดเต็มที่ดีไหม คำแนะนำสำหรับคนกลุ่มนี้นะคะ ลองเชื่อในความรู้สึกของตัวเองดูค่ะ ไม่ต้องรีบร้อน ขอแค่ค่อยๆรู้จักกันอย่างสบายใจ เพราะรักที่ดีนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบค่ะ ต่อไปนะคะ กลุ่มคนที่เกิดวันที่ สี่ สิบสาม ยี่สิบสอง และ สามสิบเอ็ด ค่ะ คุณเนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนแปลงหัวใจค่ะ บางคนเพิ่งตัดใจจากใครบางคน บางคนกำลังพยายามปล่อยสิ่งที่เคยผูกพัน มันเหนื่อยมากค่ะ เรารู้ แต่การที่คุณเลือกเดินออกมาจากสิ่งที่ไม่ชัดเจน คือสัญญาณว่าคุณเนี่ยเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเอง คำแนะนำนะคะ คืออย่ากลับไปหาความคุ้นเคย ถ้าความคุ้นเคยนั้นเนี่ยมันไม่ทำให้คุณเป็นตัวของตัวเองได้เลยค่ะ ต่อไปกลุ่มคนที่เกิดวันที่ ห้า สิบสี่ และ ยี่สิบสาม นะคะ ช่วงนี้เนี่ยหัวใจของคุณเนี่ยเหมือนคลื่นเลยค่ะ ขึ้นขึ้นลงลง บางวันเนี่ยก็อยากเริ่มใหม่ บางวันก็ยังคิดถึงอดีต คุณเนี่ยกำลังเปลี่ยนผ่านช่วงเวลาเดิมๆค่ะ และมีพลังงานบางอย่างกำลังดึงดูดคนที่เหมาะกับคุณเข้ามา แนะนำนะคะ คนกลุ่มนี้นะคะ อย่าจมอยู่กับความผิดหวังเก่าๆ เพราะคุณเนี่ยมีโอกาสเริ่มใหม่กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นตัวของตัวเองได้จริงๆ เร็วๆนี้เลยค่ะ กลุ่มต่อไปนะคะ กลุ่มคนที่เกิดวันที่ หก สิบห้า และ ยี่สิบสี่ ค่ะ หัวใจของคุณเนี่ยกำลังโหยหาความมั่นคง อาจจะรู้สึกเบื่อกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน และเริ่มตั้งคำถามว่าเขาเนี่ยรักเราจริงไหมนะ แนะนำสำหรับคนกลุ่มนี้นะคะ อย่ารีบตัดสินใจอะไรจากความกลัว ถ้าความรักตอนนี้เนี่ยยังไม่ชัดเจนก็อย่าเพิ่งกดดันตัวเองเลยค่ะ ถ้าใช่เนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆมาเองค่ะ แล้วมันจะค่อยๆชัดขึ้นมาเองค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่ จักรวาลจะดึงดูดคุณออกมาอย่างนุ่มนวล กลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มคนที่เกิดวันที่ เจ็ด สิบหก และ ยี่สิบห้า ค่ะ คุณเนี่ยเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่ง และมักจะแสดงออกว่าตัวเองเนี่ยโอเค ทั้งที่ในใจเนี่ยเจ็บมาก ช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวหน่อยๆ เหมือนมีอะไรขาดหายไป แนะนำสำหรับคนกลุ่มนี้นะคะ อย่าเก็บไว้คนเดียวเลยค่ะ ขอให้คุณเนี่ยเปิดใจพูดกับใครสักคน หรืออย่างน้อยเนี่ยเขียนระบายความรู้สึก คุณไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวนะคะ เพราะคุณเนี่ยก็สมควรที่จะได้รับความรักแบบที่คุณเนี่ยให้คนอื่นมาตลอดเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะบอกว่าทุกหัวใจนะคะ มีเส้นทางของตัวเองค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงของการรัก การรอ หรือการเริ่มใหม่ เราอยากจะบอกทุกคนว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ ความรักของคุณเนี่ยจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณกล้าที่จะฟังหัวใจของตัวเองอย่างซื่อสัตย์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์วันเกิดของคุณไว้ได้เลยนะคะ เราจะคอยอยู่ตรงนี้ เพื่อเป็นเพื่อนที่เข้าใจหัวใจของคุณเสมอค่ะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ